เราสิเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
สวัสดีครับผมโลโก้ Official ครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีทุกท่านทุกคน
ใกล้จะเปลี่ยน ใกล้จะเปลี่ยนชื่อชื่อช่องแล้ว
มาพบพ้อพระเอกบอมครับกำลังกินข้าวได้หยังกินน้อพระเอกเรา
สวัสดีครับ พัฒนาครับผม
อืมพระเอกบอมพระเอกต่อโซ่พระเอก
พัฒนาครับห่อเขา ห่อเขามากิน
สวัสดี
เบ
น้ำครับ
ครั
ลพระเอก
บ สวัสดีครับ
ไอ ซ์
บ่แซ่บแต่ว่ากินสิเบิดล่ะ
ใช้พระเอกเดียวอ่ะ
เค้กผู้ใดนะ
เรียกข่อยเนี่ยแหละ
คันบ่แซ่บบ่กินได้พอ
วันเกิดผู้ใด
มันเกิดข่อยตั้งแต่สิบเจ็ดเนี่ยเอ้ยสิบเจ็ดสิงหาคม
สองตอนดอก
โอ้ตอนได้กินเค้ก
แม่น
บ่มีเวลากินเด้
สองปอนด์เนาะสองก้อนพุ่นเนาะ
คันหมู่พวกหลายธรรมดา
ก็เลยมาสู่หมู่กินบ่
ผู้นั้นก็ซื้อให้ผู้นี้ก็ซื้อให้
คือน่ารักแอ๊บแบ๊วแท้พุ่นน่ะ
น่ารักคือข่อย
ตาจกกินอันแดงๆจกกินอันแดงๆนะ
แล้วข่อยเปลี่ยนอ้าวมาเอาได้หมดอันโอ้นั่นเห็นบอลลูนครับ
ตาแซ่บแท้
ว่าบ่แซ่บ
พระเอกบอมนรากรพี่น้อง
บ่แซ่บมันกินบ่ได้บ่แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
ทางพู้นจุ่มนางเอกเรากำลังเฮ็ดหยังกันบุพู้นน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ดาราก่อนออกช่องโลโก้เนี่ยบ่อยมากเลยผมเคยออก
เออออกบ่อยบ่
แต่ว่าคลิปใดที่บอมออกเนี่ยคนเบิ่งหลายเด้อ
บ่ติดเหลือง
มันบ่แม่นเจ้าผู้เดียวนี่แหล้วมันมีข่อยนี่แหล้วหัวข้อ
เอาสิ
ติ
ต่อโชคนี่แหล้ว
อืม
ติดเหลือง
ความหมาย
สีเหลืองเบิด
ติดเหลืองเบิดทุกคลิป
จังว่าสิไปตัดผมในโกสุมคันข่อยไปตัดข่อยตัดแล้วเดี๋ยวนี้
เอา
เออแล้วแล้ว
มาถ่ายแต่บ่ายโมงพุ่นเนาะเพิ่งมาข่อยว่าเดี๋ยวนี้สี่โมงแลงเลยเดี๋ยวนี้บ่
คันลูกข่อยเข้าไปขอนแก่นนี่แล้วแล้ว
ตัดแล้ว
จังว่าจังไดเขาจังข่อยสิไปตัดผมเด้
ถ้าเพิ่น เราท่าผู้ใดนี่
โมโหขอถ่ายคลิปอยู่
อ๋อเราเฮ็ดคอนเทนต์อยู่หรือเปล่านั่น
ท่านข่อยสิไปตัดผมเด้นี่
แล้วสิกลับบ้านบ่นี่แต่สุดแล้วกลับบ้านอยู่บ่พอสิกลับจักสองมื้อไปไปเฮ็ดธุระอยู่บ้านคั่น
มื้อ อาสิบ่ได้ซ้อมต่อบ่
ซ้อมอยู่กะลา
เจ็ดก็ไลฟ์สดแล้ววันที่แปดเขาน่าจะให้พักเลยแต่ว่ามันวันที่เก้าอาจจะนั่นมันซ้อมซ้อมซ้อมน่าจะลั่นเพลง
อ๋อ คันได้กลับก็สิได้กลับอยู่คันว่าได้กลับ
แต่ว่าจะไปเฮ็ดธุระสำคัญอีกก็เลยสิกลับ
อืมเอาจั่งว่ากัน
เลยไปเฮ็ดธุรกิจ
พันล้าน
มืดอืม
<laughs> ปิดไฟเฮ็ด
ข่อยเฮ็ดธุรกิจสีเทาๆบ่ทันมืดปานใด
ไม่หยัง ไงเท่า
เฮ็ดรองพื้นเฮ็ดธุรกิจรองพื้นเทาหน้าเทา
ๆต้องผิดเบอร์
บ่แม่นธุรกิจเทาๆ
แม่ปวงคิดตามมาฮอดอยู่แหมปานว่าฮอดแต่มื้อวานแหมเฮ็ดจั่งใดหาแม่จั่งใดสิทัน
แล้วแต่แล้ว
โอ๊ยจั่งใดสิได้ใส่ชุดไทยนี่
เอาซีดีเนี่ยมาตัดเอา
แม่นสิดีบ่ <laughs> เงิดหลายฟิวปกติมื้อเดียวก็ฮอดเดะคือโดนแท้หาแม่จั่งสิบ่ได้ใส่ถ่ายพรี อั่นถ่ายอันนี้สวัสดีอั่น
เปิดเพลงกัน
มีอิโต้
สวัสดีค่ะ
มีอิโต้มานอนหยังอยู่
โอ้ยนอนเวนตะเนาะนอนเอาแห้ง
มีอิโต้เจ้าเห็นมีอิโต้ไป
สีบอกวิธีการเฮ็ดให้ท่านนั่นน่ะ
หือ
เอากาวติดเอาสุดน่ะ
บ่
ยังไงว่าปากที่หลัง
ติดไปก่อนเนาะ
ที่พ่อได้ถ่ายรูปก่อน
เออแม่นอยู่ว่ะ
เออมันก็ได้อยู่
สิบ่เหลียงบ่หยัง
ใส่กาวลาเทคนะ โอ้ยพระเอกโล
เอาข้าวเหนียวแหมข้าวเหนียวแปะแปะแปะ
ซ้ำ เอาคนเดียวติดบ่โอ้ยมาถึงน้ำมันสิพูสำนักข่าวโลโก้นี่โอ้ย
แม่นรายงานทุกความเคลื่อนไหว
เป็นไงครับวันนี้ขึ้นในหน้าอะไรซ้อมแท้
เอ้าเพิ่นถ่ายคอนเทนต์ว่าซั้น
ท่านถึง
เพิ่นถ่ายเอง
มื้อนี้ เออมื้ออื่นใส่สูทหยังเหรอคะใส่สูทสีใดก่อนให้โลโก้
ชุดบ่แล้วสิได้ใส่ชุดเก่าคือได้บุชุดบ่ทันปากบ่ทัน
สูทเก่านี่สีใด
จักได้สีใดไปเบิ่งก่อนบ่รู้ว่าสิใส่ได้ใส่สีใด
ใส่มันทุกสีโลด
เออมีมีสองสีเลย <laughs> มีสีเดียวเลือกสีใด <laughs> บ่มีสิทธิ์เลือกเดะ
โอ้ยใส่สีใดก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
สิแต่งแต่งจั่งใดเกาะมื้อมื้ออื่นนี่แต่งแบบใด
บอกว่าให้บอกดอกสิเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ติ
เซอร์ไพรส์
ป๊ามีอีโต้นี่ต้องแต่งหน้าเป็น
ท่านมีชุด <laughs> เซอร์ไพรส์นี่คืออย่างนี้ท่านมีชุดที่กลับไปเบิ่งก็สิหาจับนั่นจับนี่มาใส่เอา
เออ ข้อยคือกันข้อยบ่ทันมีชุดคือกัน สิไปหายืมชุดพระเอกบอมนรากรบ่ซั้นดอกเลาผู้เลาชุดหลาย
แต่มันโจทย์ยากเนาะสุดพระอีโตอาจบ่แน่อาจสิเอามีอีโตแถมมัน
ฟันลงแท้เลยแหม เลือดย้อยอยู่เลย
ฟันลงแทนเพื่อเพื่อเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะ
แม่น <laughs> เพื่อความสมจริงฟันลงแล้วก็ปักอยู่หัวแท้เลียด
เลยก็สมจริงเอาอีโตปักไว้หัวก่อนเออ
เออ
กีบมันปักไว้อยู่ก็เอามีดฟันลงไปเลยเนาะอีโตแทน
แม่น
มันค่อยสมจริงเด้
ของแท้แหม
คือต้องเฮ็ดจั่งซั้นเด้
อืม
สิได้รำนำหมู่บ่ล่ะบัดนี้ <laughs>
กินข้าวกินน้ำไป
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ป๊าด สดิ้งชุด
พอดีเป็นข้อกินข้าวมื้อละคาบคือจั่งพระวัดป่านี่ล่ะบ่กินหลายย้านอ้วน
สะ แต่งกลอนลำให้แหน่
ก่อนลำอิหยังอีก
กลอนลำโลโก้ลำเพลินลำซอย
แล้วพอแต่ว่าท่อนี้ <laughs> ท่อนี้เอ้ยท่อนี้ท่อนี้
ก็ก็แบบรายงานตัวแหม
เออเดี๋ยวไปเกาให้
ได้บ่อีนี่จริงจังเดะนี่
อาสิเอาไปหยัง
เอ้า สิมาลำสู่พี่น้องฟังนำไลฟ์สดไลฟ์หยัง
<laughs>
ลำเปิดตัวลำซอยสั้นสั้นบ่ต้องเอายาว
อ๋อ ลำสั้นๆของ
เอามีโลโก้ชื่อโลโก้ใส่
เป็นกลอนพระเอกโลโก้แม่นบ่
แม่น
เออมันต้องเล่าไปตั้งแต่ว่าอยู่เป็นคนไส
บ่บ่หลายเอาน้อยน้อยเอาแบบ
เอาอะไรหน่อยแม้ก็ตั้งนั่นล่ะ
เออ ลงละตัดตอน
เดี๋ยวสิเป็นการบ้านสิให้
โอเคเดะ
<laughs>
โอเคเด้อ ก็สิได้ว่าโอ้
รับรองว่าพี่น้องฟังแล้วนี่ว้าว
พี่สดิ้งเป็นคนแต่งให้สิว่าข้อยเชื่อว่าเจ้าเฮ็ดได้
ว้าว
เอ้าให้โจทย์เจ้าแล้วเด้อเจ้า
อุ๊ย
ได้ต้องได้กลอนหนึ่ง <laughs> พี่น้องเตรียมซ้อมครับผม ห่านี่ก็นางเอกน้องหมิว ณัฐพร
สวัสดีค่ะ
น้องเพลง น้องชม ไอ้ น้องหยัง
อาอายมาอยู่น้ำกัน
น้องอ๊ะอาย
เอา
ชมพู่มาแต่ไสวะ
อะไรมาแต่อะไรมาหมด
น้องนัน
เอออะไรมาแต่อะไรมาหมด
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ใครมา
ผู้ใดบ่
เอามาเนี่ยขอว่า
พระเอกนัน
พระเอกบอมอีกครับ
พระเอกบอมนรากรมาโผล่ทางพี่ลอยได้กินข้าวอิ่มแล้วว่าหั้น ผู้ใดสิตำบักหุ่ง
ตัวนี้น่าจะตัด
ใส่ชุดนางเอกไทยนี่ได้ชุดแล้วบ่
ได้แล้วค่ะชุดสีม่วงค่ะ
สวยงามบ่ ป๊าดบอกแต่สีถ้ารอเบิ่งมื้อจริงเนาะ
จาก จาก พี่ฮักหรือเปล่า
ป๊
น้ำส้ม
จะเรียกว่าพี่ฮัก
าด
น้ำส้มได้หรือยังคะ
ผู้เพิ่นมีพี่รัก
อันจากพ่อ
เอาไลฟ์สดบ่สวัสดี
น้ำน้ำส้ม
ได้แล้ว
พี่น้อง
ได้ยัง
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์
ขวด
ขอบคุณค่ะ
สดครับผม มาแล้วมาแล้ว
เหลือประมาณขวดหนึ่งนี่แหละ
มาแล้วป๊าดผู้ใดอิหยังมาพี่น้องพู้นน่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดท่านนะครับผม
หน่อไม้ป๊าด หน่อไม้หมากนาว
หน่อไม้สดก็มี
ป๊า ด พี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
ว้า ป๊าด ได้หน่อไม้มาฝากได้บักนาวได้หน่อไม้
ได้หน่อไม้ได้บักนาวทั้งหน่อไม้ต้มหน่อไม้
อืม จากแม่แดงนะครับ พี่น้อง ทั้งหน่อไม้ทั้งมะนาว
น้องไหนน้องไหนมีเรียนนะครับผมน้องก็เลยบ่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่าถ้าจะแยกมันกับบ่ได้แม้มันระยะขาดการเรียนเนาะก็เลยน้องก็บ่ได้ไปต่อนั่นแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นน้องอาอายน้องเพลงน้องหมิวนะครับผม
ชื่อน้องเพลงนะคะ อู้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เอาเห็นแล้วอะ
ฝากช่องพระเอกโลโก้เด้อ
เอกโลโก้บ่ทันมีสูทใส่
ถ้าชิวๆตัวค่ะ อันทันอันไปได้ปะอันอัน โอ้ยอย่าให้เห็นทานอนค่ะ
ถ่ายแนวนอนถ่ายแนวนอน
หาเนี่ยเนาะ
ทานอนวันนี้
ถ่ายแนวนอน
เขาเรียกว่าถ่ายคลิปแนวนอน
ไอ้เนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง
ทางเสียโอ้
ถ่ายคลิปไลน์นอน
เขาไม่รู้เขาเป็นคนชอบสีม่วงเขาไม่รู้ชุดไว้
ได้นอนมาสิ
น้องมิวน้องเพลงพี่น้องพากันนางนางเอกของเฮา
โลชุด
น้องอันเนนไอ้น้องไอ้อาอายพระเอกนาง
แต่ว่า
พ่อพ่อเพชร
ที่หาง
ร้านพี่ไอ้นั่นที่บิวตี้
โอนฝากหนูให้พี่หมิวใช่ไหมคะ
เจน จินเจนเจน
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เอฟ ซีแฟนคลับเบ
ใช่ไหม
โอนผ่านบัญิชีน้องเนเน่ใช่ไหมคะ
ร์ดทุกท่านทุกคนครับผมเอาพี่น้อง
แล้วให้เนี่ย ยังไงพี่นันหนูขออธิบายอีกรอบได้ไหม
นะครับ เราก็เตรียมชุดเตรียมของถ่าย
โอนผ่านบัญชีน้องเนเน่เนเนแล้วค่อยให้น้องโอนมาทางเรา
โปสเตอร์วันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ตัวนี้คือน้องเนเน่กับน้องเนิร์ดน้องถามว่าพ่อเพชร
เอาพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับผม